สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDKคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ มานั่งไล่มานั่ง เม้ามอยอยู่ในรถเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีเสียงวือๆวาๆในจักหน่อย ค่ะ สิมาใช้หนี้ใช้สิน พี่น้องที่ว่า มาดามได้ติดหนี้ติดสินไว้เนาะจ้ะเนาะว่า สิมา
Ja.
สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าเป็นหยังจั่งตระกูลมาดามมันบ่มี
Det er sommer.
ผัวคนไทย ก็สิมา บอกให้พี่ให้น้องได้รับทราบกันเนาะจ้ะเนาะ ว่าติดหนี้เอาไว้ว่าสิมาเว้าให้ฟัง คลิปนี้ ก็ถือโอกาสเดินทางไกลจ้ะพี่น้อง ไป ก็ยังอยู่ในช่วงคริสต์มาสอยู่นะจ๊ะเนาะ อยู่ในช่วงคริสต์มาสอยู่กัน เดินทางไปฉลองคริสต์มาสก็ถือโอกาสเว้า ให้พี่ให้น้องได้ฟังนำเนาะจ้ะเนาะ คือแรกเริ่มเลยเริ่มแรกเริ่มเลยเนาะจ้ะเนาะ สิมาเว้าสู่กันฟังเรื่องตระกูลเจ้าของนี่ล่ะ มาเว้าพื้น โคตร <laughs> มาเว้าพื้นโคตร ตระกูลของเจ้าของนี่ล่ะให้พี่ให้น้องฟังจะว่า เป็นหยังจั่ง มีผัวฝรั่งเทิงตระกูล บ่เคยมีผัวคนไทยติมีอยู่จ้ะ เริ่มแรกเลย คนที่เพิ่นจะได้แต่งงานกับฝรั่งเนาะก็คือน้องสาวแม่จ้ะ น้องสาวแม่แต่งงานกับชาวเยอรมันสองคน สองคน ตอนนั้นข้อยก็ยังเด็กน้อยอยู่ เพิ่นละพา ผัวเพิ่นนั่น ไปเยี่ยมบ้านเนาะจ้ะเนาะ ไปเยี่ยมบ้านบัดนี้ตอนนั้นข้อย จำความได้ข้อยก็ บ่จำว่าตอนนั้นอายุข้อยเท่าไหร่ บ่จำแต่ว่ารู้เรื่องเบิดแล้วล่ะพี่น้องรู้เรื่องเบิดแล้วเนาะว่า เพิ่นพาผัวเพิ่นไปข้อยเห็นจั่งซี้ ข้อยเห็นจั่งซี้เพิ่นกัน มากอดข้อยนะมากอดคอข้อยข้อยมีความรู้สึกว่ามันขยะแขยงบอกบ่ถูกพี่น้องมันขยะแขยงบอกบ่ถูกแล้วมัน และภาพนั้นน่ะตั้งแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยจนว่าเฒ่าซุมื้อมันบ่ลืมแหมมันบ่ลืมมันบ่ลบออกจากสมองข้อยเดะ มันยังอยู่อยู่ข้อยเว้านี่ข้อยก็ยังเห็นภาพอยู่พี่น้อง เป็นฝรั่งผมยาวพี่น้อง เป็นฝรั่งผมยาวบัดนี้ เสื้อเพิ่นบ่ใส่เพิ่นใส่กางเกงขาสั้นเสื้อบ่ใส่ผมก็ยาวบัดนี้ยาว ผมเพิ่นก็ยาวหยักโศกเนาะ บ่แม่นยาวตรงเด้อพี่น้อง ยาวหยักโศกจั่งซี้ บาดนี้ ผิวพรรณเพิ่น ยามเพิ่นถืกความร้อนเนาะ สีชมพู สีแดงแหม ผิวเพิ่นแหมก็เหงื่อไหลเต็ม ข้อยละคิดขี้เดียด ข้อยคิดขี้เดียด ข้อยเบิ่งเนาะ ข้อยเป็นเด็กน้อยอยู่ ข้อยเบิ่ง เบิ่งจั่งใดก็บ่แม่นคนพี่น้อง เบิ่งจั่งใดก็บ่แม่นคน อันนี้ในความรู้สึก ความนึกคิดของข้อยตอนข้อยเป็นเด็กน้อยเด้อ หั่นล่ะ นี่ล่ะเริ่มแรกของอันที่ว่าตระกูลที่ว่าแต่งงานกับฝรั่งเนาะ อันนี้เริ่มแรกเลยข้อยที่เห็นมา บัดนี้อันน้าเพิ่นน่ะคุยกับแม่ว่า คันแม่นข้อยใหญ่ข้อยเป็นสาวน่ะขอเด้อว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นดีใจกับหลานสาวว่าหลานสาวนี่งาม งามหลายว่าซั่น บ่ได้งามแบบคนไทยเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นว่างามแบบฝรั่งหั้นนะ คันฝรั่งเห็นนี่ โอ้ น้ำลายยืดหืดขึ้นพู้นละว่าซั่น เพิ่นว่านะ ว่าข้อยเนี่ยได้สไตล์ฝรั่งโตน้อยๆ ดำๆ ว่าซั่น โอ้ย ฝรั่งมักคักว่าซั่น ว่านะเนาะ ก็ว่ากันไปพี่น้อง หั่นล่ะ ก็ว่ากันไป บาดนี้ ข้อยเข้ากรุงเทพฯ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ บาดนี้ก็ได้ผัวคนไทยเนาะจ้ะเนาะ ผัวคนไทย ได้มาอยู่นำกันได้ประมาณปีหนึ่ง ผัวข้อยก็ตายบาดนี้ ปีหนึ่ง 2 ปีแหละ อยู่ได้ 2 ปี ผัวข้อยก็ตายเนาะจ้ะเนาะ เริ่มแรกผัวข้อยก็ตาย บาดนี้อัน ลูกของอาก็มีศักดิ์เป็นน้องสาวเนาะจ้ะเนาะ ลูกของอามีศักดิ์เป็นน้องสาว เพิ่นก็แต่งงานกับคนน่ะในหมู่บ้านนั่นล่ะจ้ะ แต่งงานกับคนในหมู่บ้าน อยู่กินกันได้ประมาณ 2 ปี ผัวเพิ่นก็ตายอีกจ้ะพี่น้อง ผัวเพิ่นก็ตายเนาะจ้ะเนาะ บาดนี้มาน้องสาวข้อยคนน้อย เรียน ก็เรียนอยู่ บาดนี้ก็มีแฟนอยู่ในคณะเดียวกันนั่นล่ะ มีแฟนในคณะเดียวกัน บาดนี้ได้ ก็เป็นแฟนกันซื่อๆ พี่น้อง บ่ทันได้แต่งงานกันดอก แต่ว่าเพิ่นก็แพลนกันไว้ว่าเรียนจบแล้วก็สิแต่งงานกันเนาะจ้ะเนาะ ก็หมั้นกันเอาไว้ก่อน หมั้นกันคาโรงเรียนนั่นล่ะ คาโรงเรียนนั่นล่ะ ตอนนั้นเพิ่นกันอยู่มหาลัยแล้วเนาะ อยู่มหาลัยทั้งคู่นั่นล่ะ อีกปีเดียวจบ อีกปีเดียวจบ ผัวเพิ่นว่าซั่น บ่แม่นเด้อ ขอโทษค่ะ ก็ไปมอเตอร์ไซค์คว่ำก็ตาย เพิ่นก็เสียใจหลายเนาะ เสียใจแฮง แล้วก็มา อีกผู้หนึ่ง น้องสาวอีก แต่งงานกับคนข้างบ้านนั่นล่ะจ้ะ แต่งกับ อยู่กินกันได้ประมาณ 2 ปี ก็ตายอีกจ้ะพี่น้อง ได้ผัวคนไทยได้คู่คน ได้มาก็ตายกันหมดเรียบร้อย บาดนี้ ข้อยก็คิดเห็นคำน้าเพิ่นบอกเนาะว่า ข้อยนั่นมันสไตล์ฝรั่ง บ่แม่นสไตล์ไทยว่าซั่น ข้อยก็เลยตกลงปลงใจ มาแต่งงานกับฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ แต่งงานกับฝรั่ง ก็กว่าสิได้แต่งกัน กว่าสิตัดสินใจได้ ข้อยก็อยู่เบิ่งใจกัน อยู่ศึกษากันก็ 3 ปีกว่าจ้ะพี่น้อง ก็เลยแต่งกันเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ลูกสาวอานั่นก็คือกัน <coughs> ลูกสาวอานั่นก็แต่งกับฝรั่ง คนอังกฤษ น้องสาวหล้าก็แต่งกับคนอังกฤษ บาดนี้อีกผู้หนึ่งนั่นเพิ่น พี่น้องก็บอกว่า บ่ให้ มีอยู่สามคนเนาะ มีอยู่สามคนที่ว่าเป็นสาวซิงๆ บ่เคยผ่านการมีลูกมีผัวมาก่อน เพราะว่าเพิ่นเบิ่งประสบการณ์ของพี่ๆ ทุกคน ผู้ใดมีผัวก็ตายเบิด ตายเบิดจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยแบบว่าบ่เอา ก็เลยบ่เอา เพิ่นก็ตัดสินใจเอาฝรั่งเลย บัดนี้ลูกของอามีทั้งหมด ลูกสาวเพิ่นมีทั้งหมดหกคน หกคนก็เขยฝรั่งทั้งหกคนจ้ะ ก็อังกฤษแหน่ ออสเตรเลียแหน่ อิตาลีแหน่จั่งซี้นะ ก็แยกย้ายกันไปแต่ละคนเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็อยู่เดนมาร์กซี้นะ ก็อยู่เดนมาร์กนั่นล่ะ บัดนี้แต่ว่าน้าผู้หนึ่งผัวเพิ่นก็คือสิแม่นเบิดอายุขัยเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็อายุประมาณ อายุผัวเพิ่นก็ 88 ปีแล้ว เพิ่นก็ตายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันก็บ่เกี่ยวกับเมียผัวตายดอก อันนี้คือเพิ่นหมดอายุขัยเนาะจ้ะเนาะ ก็นี่ล่ะเรื่องของเรื่องที่ว่าข้อยสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ว่าเป็นหยังจั่งตระกูลข้อยเขาเจ้าจั่งมาเอาผัวฝรั่งกันเบิดจั่งซี้นะ ผัวคนไทยก็มีจ้ะ ก็มี ก็มันอยู่กันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่กันบ่ได้จั่งซี้นะ บาดนี้ จักดอกบ้านเฮาเพิ่นก็ถือเคล็ด เพิ่นก็มี เพิ่นก็ถือเคล็ดถือนั่นนี่ล่ะ เพิ่นก็ถือเคล็ดของเพิ่นนั่นล่ะ ว่าตระกูลนี้กินผัวว่าซั่น ผู้ชายไทยเพิ่นก็บ่กล้ามามัก บ่กล้ามาจีบดอกพี่น้ องเพิ่นก็ย้านเพิ่นตายเนาะเพิ่นก็ฮักชีวิตเพิ่นคือกันจ้ะ นี่ล่ะ ข้อยก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง เรื่องมันก็มีส่ำนี้ล่ะว่าเป็นหยังอะตระกูลข้อยเบิดซุผู้ซุคนนี่จั่งมีแต่ผัวฝรั่งจั่งซี้มันมีผัวไทยบ่ได้พี่น้องมันตายเบิด มันตายเบิด แต่ละคนก็ผัวตายเนาะก็พอแต่มามีผัวฝรั่งก็ เขาก็บ่ตายนะก็แสดงว่าก็ดวงเขาก็แข็งกว่าดวงเราเนาะ มื้อนี้ก็มีมาฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าว่ามาดามสิมานั่งเว้าเรื่องอิหยังสู่พี่สู่น้องฟัง ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ